เหรียญที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับก็เป็นเหรียญยี่สิบเลปต้านะครับของประเทศกรีซนะครับปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก นะครับ สำหรับประวัติและรายละเอียดของเหรียญนี้นะครับ ซึ่งผลิตที่ประเทศ ราชอาณาจักรกรีซนะครับสังเกตได้จากข้อความ ภาษากรีกบนเหรียญนะครับซึ่งแปลว่า Kingdom of Greece นะครับ สำหรับ ยุคสมัยในการผลิตเหรียญนะครับ รัชสมัยของกษัตริย์คอนสแตนตินที่สองนะครับซึ่งเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของกรีซนะครับซึ่งครองราชย์ตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ สำหรับเหรียญนี้ทำจากวัสดุอลูมิเนียมนะครับจึงทำให้เหรียญมีน้ำหนักเบามากนะครับและมีสีเงินด้านนะครับ รูปแบบของเหรียญดังกล่าวในการผลิตเหรียญดังกล่าวนี้นะครับด้านหน้านะครับด้านหน้าของเหรียญเป็นรูปมงกุฎพร้อมช่อเถาวัลย์นะครับ และ ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก นะครับ ซึ่งก็ เป็น รูป มงกุฎพร้อมช่อเถาวัลย์นะครับ พร้อมปี หนึ่งพัน เก้าร้อยหกสิบหก นะครับ ด้านหลังของเหรียญครับด้านหลังของเหรียญ ก็จะเป็นรูปกิ่งมะกอกนะครับพร้อมผลซึ่งเป็นสัญลักษณ์สำคัญของกรีซนะครับ และระบุราคาหน้าเหรียญนะครับ ยี่สิบ เลปต้านะครับ สำหรับเอกลักษณ์ของเหรียญนี้มีรูตรงกลางนะครับซึ่งเป็นการออกแบบที่นิยมใน เหรียญมูลค่าน้อยของกรีซในยุคนั้นนะครับเพื่อให้แยกแยะได้ง่ายจากเหรียญราคาอื่นนะครับ สำหรับราคาที่ซื้อขายนะครับเหรียญรุ่นนี้ผลิตออกมาเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งผลิตออกมา หลากหลายสิบล้านเหรียญนะครับ ดังนั้นราคาจึงไม่สูงมากนักในตลาดของนักสะสมทั่วไปนะครับ เหรียญที่มีสภาพผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับราคามักจะอยู่ที่ สิบถึงสามสิบ บาท หรือบางครั้งอาจขายเหมาเป็นกิโลกรัมร่วมกับเหรียญต่างประเทศอื่นๆนะครับ สำหรับสภาพของเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับราคาอาจจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ แต่หลายท่านนะครับก็อาจมีเหตุผล บางประการนะครับมีเหตุผลบางประการในการ
เหรียญประเทศ
สะสมเหรียญดังกล่าวนี้นะครับ
เหรียญ
ในการสะสมเหรียญนี้ซึ่ง แม้ราคาจะไม่สูงนะครับแต่เหรียญนี้ก็มีความน่าสนใจด้วยเหตุผลหลายประการนะครับก็คือคุณค่าทางประวัติศาสตร์นะครับ ซึ่งเหรียญนี้เป็น หลักฐานของระบอบราชาธิปไตยในกรีซในยุคปัจจุบันไม่มีแล้วนะครับ ซึ่งกรีซเปลี่ยนเป็นสาธารณรัฐในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับทำให้เหรียญนี้เป็นเหรียญ เป็นเหมือนเศษเสี้ยวของประวัติศาสตร์ที่จบลงไปแล้วนะครับ เหรียญที่มี รูตรงกลางนะครับเป็นที่ชื่นชอบของนักสะสมหลายๆท่านด้วยกันนะครับเพราะดูแปลกตาและแตกต่างจากเหรียญ ที่ไม่มีรูโดยทั่วไปนะครับ ความหมายเชิงสัญลักษณ์นะครับ รูปกิ่งมะกอกบนเหรียญสื่อถึงสันติภาพและชัยชนะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่ผูกพันกับชาวกรีก ชาวกรีกมาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับเนื่องจากเป็นเหรียญที่มีรูนะครับและทำจากอลูมิเนียมที่ ไม่เป็นสนิมง่ายนะครับคนจึงนิยมนำไปเป็นเครื่องประดับเช่นจี้สร้อยคอหรือ สร้อยข้อมือแนววินเทจนะครับ อีกประการหนึ่งเป็นเหรียญที่ เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นนะครับหรือผู้ที่ ชื่นชอบประวัติศาสตร์ ยุโรปยุคสงครามเย็นนะครับแม้ราคาจะไม่แพงแต่ก็มีเรื่องราวในตัวของมันเองนะครับ ก็หวังว่าเนื้อหาจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ
มาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับของประเทศจีนนะครับเหรียญนี้ก็มีความคมชัดสวยงามมีสภาพที่สวยสมบูรณ์นะครับเก็บไว้อย่างดีนะครับซึ่งเหรียญนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอันนี้มาดูรายละเอียดของเหรียญนะครับด้านหน้าของเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นอักษรจีนนะครับที่ มีลวดลายที่สวยงามมีเสน่ห์ในเหรียญดังกล่าวนั้นนะครับ ซึ่ง อันนี้เป็นรูปด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญนะครับด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญ ซึ่งเป็นเหรียญของประเทศจีนที่หายากมากๆและมีมูลค่าสูงนะครับซึ่งอนาคตก็จะมีราคาเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก นะครับเหรียญปี หนึ่งพันเเก้าร้อยยี่สิบหก ซึ่งมีสภาพที่สวยงามนะครับ ท่านใดพบเจอที่ไหนก็ ให้ทราบว่าเหรียญดังกล่าวนี้มีมูลค่าสูงมากเป็นหลักแสนนะครับ อันนี้เป็นรายละเอียดด้านหน้าของเหรียญนะครับ ซึ่งมีสภาพที่สวยงามนะครับ มีสภาพที่สวยงาม เหรียญดังกล่าวนี้ราคาที่ซื้อขายกันอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบสี่ บาทนะครับ เหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ ราคาซื้อขายกันอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบสี่ บาทนะครับ โดยประมาณนะครับ ซึ่งราคาก็จะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขึ้นอยู่กับ ผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่ราคา หนึ่งแสน กว่าบาทนะครับ ซึ่ง ท่านใดมีก็เก็บสะสมไว้เพื่อเพิ่มมูลค่าในอนาคตนะครับ หรือว่า ขายได้นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนกว่าบาทนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่น กว่าบาท ซึ่งเป็นเหรียญที่ น่าสนใจน่าติดตามอีกหนึ่งเหรียญของประเทศจีนนะครับ ที่เป็นเหรียญที่มีมูลค่าราคาสูงนะครับ เรามาดูเหรียญประเทศจีนอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ที่มีมูลค่าหลักแสนนะครับ เหรียญที่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้ก็ ราคาอยู่ที่หลักแสนนะครับ ซึ่ง นำมาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันนะครับ นี่เป็นด้านหน้าของเหรียญประเทศจีนนะครับ ด้านหน้า เป็นเหรียญมังกรนะครับ เหรียญมังกร ราคาหน้าเหรียญก็หนึ่งดอลลาร์นะครับ หนึ่งดอลลาร์ ซึ่ง เป็นเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ เหรียญนี้ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญนะครับ อักษรจีนนะครับ ยังมีความคมชัดสวยงามนะครับ เหรียญนี้เก็บสภาพอย่างดีนะครับ ซึ่งราคาที่ซื้อขายกันไปอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบ บาทนะครับ สำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ ราคาที่ซื้อขายกันไปอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดมีเหรียญดังกล่าว อยู่ที่บ้านหรือพบเจอที่ไหนก็ขอให้รู้ว่าเหรียญนี้เหรียญเดียวราคาสูงถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่าบาทนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่าบาท ซึ่งเป็นเหรียญที่หายากอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ซึ่งเป็นเหรียญที่หายากมากๆนะครับ ซึ่งแนวโน้มราคาในอนาคตก็จะมีแนวโน้มที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับผม